หลวงตาคะจำเป็นไหมคะทุกครั้งที่เราสวดมนต์เราจะขอตั้งจิตอธิษฐานว่าเราจะใช้แก้วเสียงของเราเนี้ยเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
มันต้องอธิษฐานนะ เพราะเสียงเราเนี่ยมันไม่ใช่ไปใกล้ๆนะเสียงเนี่ยลองสวดไปนานๆกันเนี่ยลองสวดนานๆสวดไปหลายปีหลายปีนะเสียงเนี่ย พอเราสวดเรากำหนดไป ให้เพื่อนเราให้ใครก็ได้ มันจะได้ยินเสียงเรานะ นี่เพิ่งบอกวันนี้นะเนี่ย
อ๋อค่ะหลวงตาสาธุค่ะ
เสียงเนี่ยรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ย มันไปโลกธาตุโน่น วันนี้ใครได้ยินก็
เจ้าค่ะ
เข้าใจด้วยกันแล้วกัน ถ้าใครฉลาดหน่อยก็จะเอาไปพัฒนาในการ เสียง
เจ้าค่ะหลวงตา สวดอยู่แล้วได้ยินเสียงผู้หญิงมาสวดด้วยนี่คือเขาเป็นเพื่อนเราใช่ไหมคะหลวงตา
เอาก็ถูกแล้ว เอา เขาจะได้รู้ว่าฉันมานะจ๊ะ
อื
ไม่ได้ยินก็ไม่รู้บางคนก็ขนลุก
ม
แต่บางคนก็ได้ยินเสียง
แรกๆที่ได้ยินนะคะหลวงตาก็เคยคิดว่าตัวเองอะหูแว่วไป
โอ้เรากำหนดได้ยินเสียง ก็เก่งแล้วล่ะ
วันนี้สวดบนตึกมาสวดดังมากเลยค่ะหลวงตา
มันมาเองเสียงอ่ะ คือนิมิตบางอย่างเนี่ยเราคิดไม่ออกหรอกมันเกิดเองตอนที่สวดอ่ะ
ค่ะหลวงตาคะไอ้ผีนี่เขาสามารถสวดแข่งกับเราได้ไหมคะหลวงตา
อ้าวผีก็ไปจากคนไง
อ๋อ
เขามาสวดกับเราเพราะเหตุอะไรรู้ป่ะเพราะเรามีรูปกับนามเนี่ยมีกายกับใจผีมันเป็นวิญญาณเป็นผีเป็นวิญญาณเป็นความรู้สึกเป็นนามธรรม
ค่ะ
เป็นอธิสมรกายมันสวดเองไม่ได้ มันนอกมาสวดกับเรามันก็สวดแข่งกับเราไง
เจ้าค่ะแต่เราได้ยินว่าเขาแบบนั่งอยู่ใกล้ๆ แล้วก็สวดแข่ง
ใช่
คือเขาพยายามจะทำให้เรารับรู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้นะเขามีตัวตน
ถูก
เธอสนใจฉันหน่อย
ใช่สวดบ่อยๆหน่อยฉันจะได้สวดกับเธอด้วยอะไรประมาณนี้แหละ
อ๋อค่ะหลวงตา
เพราะเราไม่สวดเขาก็สวดไม่ได้ แต่ที่เขาสวดได้เนี่ยคือมีคนสวดตลอดเวลาไง
ค่ะ ค่ะ
คนสวดคนหนึ่งนะสวดไปจากโน่นนะจากยุโรปนะ เราก็ได้ยินเสียงสวดเพราะมันมีรูปมีนามคนเดียวเนี่ย
ค่ะ อย่างนี้เราสามารถอธิษฐานจิตอัตโนมัติว่าขอรับกระแสบุญจากผู้ที่สวดพระมหาจักรพรรดิทั่วโลกทั่วสามแดนโลกธาตุตลอดระยะเวลา 24 ชั่วโมงให้บุญไหลเข้าเราอย่างเป็นอัตโนมัติ
อย่าอารมณ์เสียกันแล้วกัน
และก็นอนสบายใจยิ้ม
ถ้าอารมณ์เสียมันไม่ไหลหรอกบุญนะ มันก็ไหลอารมณ์เสียนะเข้าไป
ค่ะหลวงตาพูดถึงแต่อารมณ์เสียแล้วอารมณ์เศร้าล่ะคะหลวงตา
เหมือนกัน
อ๋อหลวงตาพูดคำว่าเศร้ามั่งก็ได้นะคะ
อารมณ์เสียอารมณ์เศร้านี่เหมือนกันนะอารมณ์ไม่ดีอ่ะ
อารมณ์ไม่ดีทั้งหมด
คลื่นที่ไม่ดีมันก็มาที่เราดิ
เจ้าค่ะเพราะว่าบางครั้งอ่ะหนูเองหนูก็ยังสามารถ สัมผัสตัวเองได้ว่าเนี่ยตอนเนี้ยเรามีอารมณ์เศร้าหมองนะ
ถูก
บุญเข้าไหมคะหลวงตา
ไม่เข้า มันคนละคลื่น
น้ำตาก็ไหล
ถูกแล้วยิ่งน้ำตาไหลยิ่งกรรมในอดีตกันไหลเข้ามาเหมือนกันนะ
เจ้าค่ะ
คือเราเนี่ยเป็นตัวดึงกรรมในอดีตมา ทั้งดีหรือไม่ดีอ่ะ เหมือนผัวเมียด่ากันน่ะพอด่ากลับมาเลยอ่ะ มันดึงอ่ะดึงอ่ะมันจะเรียกว่าสายใย สายใยแห่งกรรม เราไม่ได้พิจารณาไงกรรมมันมาจากตาหูจมูกลิ้นกายเวลาเราไปเนี่ยเราเห็นอะไรเนี่ยมันดึงมา มันจะมีความรู้สึก ถ้าสิ่งที่เราเคยทำในอดีตเรามองปั๊บเราก็จะรู้เลยว่าเราทำเป็น
เราทำเป็น
ใช่
ถึงว่าทำไมคุณคริสเตียนทำนาเป็น
ใช่ คนมีเซนส์พิเศษเขาจะรู้เลย เคยทำมาแล้วคำว่าเซนส์พิเศษคือเคยทำในอดีตแล้วมันมีการบันทึกมาแล้วแต่นี้พอตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสเนี่ยมันก็ย้อนอดีตไง
เจ้าค่ะ